ทั้งหมดที่เขาเกิดความวิกฤตเกิดคำถามต่อตัวผู้นำ มันเป็นเพราะพฤติกรรมของผู้นำที่แสดงออก ไม่ได้มีใคร
อืม
ไปว่าคุณ บิดเบือนว่าคุณโกหกนะแต่คุณโกหกเองไง ก็นั่นนะก็คือ
อืม
ปัญหาใหญ่ของการทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่น แล้วแต่ละเรื่องเวลาที่เหมือนที่ถึงพูดตอนต้น ปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่ๆยากๆนี่นะ
เป็นคนอื่นดู
นายกอิงเนี่ยใช่นายกอิงเนี่ยไม่เคยสามารถที่จะสื่อสารทางการเมืองเพื่อให้คน เชื่อมั่นในสารที่ออกมาคือหลายเรื่องเนี่ยพูด หลายเรื่องนี่ข้ามไปเลยที่แทบจะไม่พูดด้วยซ้ำไปนะ และหลายเรื่องเนี่ยใช้วิธีการ พูดเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล่น คือคนเป็นผู้นำในเวลา
อืม
<coughs> สื่อสารต่อสาธารณะนะ คุณจะมาพูดเล่นหัวเหมือนคุยกับเพื่อนเนี่ย มันไม่ใช่นะ คือคุยนอกรอบอะไรโอเคมีแซวบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆได้นะ แต่วันใดวันหนึ่งที่ประเทศกำลังมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยปัญหาใหญ่ที่เขาต้องการคำตอบหรือวิสัยทัศน์หรือความเชื่อมั่นอะไรจากนายกเนี่ย นายกจะมาพูด เป็นเล่นไปหมดเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
มันยิ่งทำให้คนเขามีปัญหาในความเชื่อมั่นอย่างที่บอกคือ ไม่เกินเลยไปหรอกที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายหรือกระทั่งประชาชนเขาจะตั้งคำถามเรื่อง วุฒิภาวะ ความเป็นผู้นำของนายกคือปัญหาใหญ่